รายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ปลดหนี้ทุกวัน หมื่นแสนล้าน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาละครับมาพบกันทุกวันนะครับกับแคมเปญแห่งปีครับ M150 จับมือกับ Workpoint ครับอาสาช่วยคนไทยปลดหนี้ครับนี่คือแคมเปญปลดหนี้ทุกวัน หมื่นแสนล้าน
เย้
อย่างที่บอกนะครับหนี้บัตรเครดิตหนี้บ้านหนี้รถนะครับแค่คุณดื่ม M150 ครับคุณก็จะมีสิทธิ์ลุ้นในการปลดหนี้แล้วครับ
ร่วมลุ้นปลดหนี้3ช่องทางง่ายๆทุกคนค่ะส่งมาเยอะๆเลยค่ะช่องทางที่1เขียนชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์พับใส่ฝาหย่อนที่ร้านค้าและแมคโครทั่วประเทศหรือส่งมาที่ตู้ปน150ปนสนนทบุรี11000ค่ะและช่องทางที่2ค่ะกรอกรหัสใต้ฝาในไลน์แต้มเอ็มค่ะ @M150 ค่ะช่องทางสุดท้ายช่องทางที่3ค่ะเฉพาะลูกค้า 7-Eleven ค่ะกรอกรหัสใต้ฝานะคะที่ไลน์แต้มเอ็มค่ะรับสิทธิ์เพิ่มเติมอีก1สิทธิ์ค่ะ
และตอนนี้ได้เวลาแล้วครับที่เราจะมาช่วยคนไทยปลดหนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีครับ3ท่านแรกในวันนี้จาก M150 ที่จะได้รับรางวัลไปปลดหนี้เป็นทองคำมูลค่า 5,000 บาทครับ
5,000บาทค่ะคุณกันประจำที่ค่ะกระบะแรกของเรานะคะจากฝาเอ็มค่ะ
ครับ ครับมาครับพร้อมครับ
สูงสูงเลยค่ะสูงสูงเลยใครจะเป็นผู้โชคดีในกระบะแรกของเราใครจะเป็นผู้โชคดี
พร้อมแล้วครับมาเลย
สูงอีกค่ะได้หรือยังได้หรือยัง
ได้แล้วครับ
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วฮะ ได้แล้วครับโอ้ ผู้โชคดีครับคุณสังวานพรหมลีครับนี่ครับ
เย้ผู้โชคดีจากกระบะที่2กระบะแต้มเอ็มจะเป็นผู้ใดพร้อม
พร้อมครับ
เริ่มค่ะ
มาเลยครับ
ส่งกันมาเยอะมากทั่วประเทศเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วใครจะเป็นผู้โชคดีรายชื่อที่2วันนี้
โอ้ ได้แล้วครับ
ได้แล้วค่ะ
ผู้โชคดีครับคุณมานพวงภักดีครับยินดีด้วยนะครับ
เย้ใครจะเป็นผู้โชคดีจากกระบะที่3ลูกค้าเซเว่นอีเลฟเว่นพร้อมแล้วเริ
พร้อมครับโกย่เลย
ม ขอ1รายชื่อเท่านั้นผู้โชคดี3ท่านในวันนี้
โอ้โห ง่ายๆครับใครอยากปลดหนี้ครับแค่ดื่ม M150 ครับได้แล้วครับผู้โชคดีครับ
ได้แล้วค่ะ
และผู้โชคดีท่านสุดท้ายในวันนี้ครับคุณณรงค์ชัยจิรวัฒนพินโยครับ
โอ้แสดงความยินดีด้วยนะคะทั้ง3ท่านเลย
ได้รับรางวัลไปปลดหนี้เป็นทองคำมูลค่า 5,000 บาทครับเอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้เรามีกิจกรรมพิเศษนะครับผ่านการเล่นเกมเพื่อปลดหนี้กันอีกขั้นหนึ่งนะฮะท่านแรกครับคุณสัมพันธ์นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับแล้วก็คุณสารโรจน์นะครับสวัสดีคร
5,000 บาทค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับ
ับ
สาร
สวัสดีครับ
ส
ทั้งสองคนนี้เดี๋ยวเราจะมีเกมให้เล่นกันนะครับซึ่งสำหรับวันนี้เราจะมีแผ่นป้ายให้6แผ่นป้ายครับเพื่อเลือกเล่นเกมดูว่าจะได้เล่นเกมอะไรนะครับ1-6ครับหมายเลขอะไรดี
ค่ะ
เบอร์หก
ปรึกษากันให้ดีครับ
เบอร์หกเลยครับ
เบอร์6ค่ะเบอร์ 6คือเกมป้าลูกดอก
หมายเลข6 ครับ เกมปาลูกดอกครับ เกมสำหรับวันนี้ครับเป็นเกมปาลูกดอกครับง่ายๆครับกติกาของเรานะฮะเราจะมีช่องอยู่ทั้งหมด 16 ช่อง
16
แต่ละช่องก็จะมีลูกโป่งอยู่นะฮะหลังลูกโป่งเนี่ยมันจะมีป้าย M150 อยู่ ผมให้เวลาทั้งสองคนคนละ 30 วินาที ในการปาลูกดอกกี่ลูกก็ได้ครับไม่จำกัดจำกัดแค่เวลา
ครับ
30 วินาทีเท่านั้น
พี่สัมพันธ์เริ่มก่อน
พี่สัมพันธ์เริ่มก่อนนะครับเชิญครับ
นี่เล็งดีๆนะพี่นะพี่สัมพันธ์เล็งดีๆ
30 วินาทีถ้าพร้อมแล้วไปครับ
เร็วกว่านั้นค่ะพี่สัมพันธ์
เร็ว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 
เอ้ยดีค่ะ
โอ้เฮ้ยเร็วจริงเร็วจริง
ดี เร็วพี่เร็ว
ยังสองอยู่ยังสองอยู่
พุ่งพุ่งดีพี่ดีดีพี่ดี
3 4เจอ4แล้วครับ
9 8 7 6 5 4
9 8 7 5 แล้ว เร็ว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 อีก
3 2 1 หมดเวลาค่ะ
1 หมดเวลา
เอา ละได้ทั้งหมดนะคะ5คะแนนค่ะ
เอาละครับคุณสาโรจน์ครับมีเวลา 30 วินาทีโจทย์คือทำให้ได้มากกว่า 5 แค่นั้นเองพร้อมนะครับ30
5
วินาทีถ้าพร้อมแล้วไปครับ
ไปไวเลยพี่สาโรจไปไวเลยพี่สาโรจไปอีกยังพี่ยังไม่เจอเอาอีกพี่เร็วเร็วเร็วกว่านั้นอีกพี่หนึ่งแล้วค่ะหนึ่งแล้วค่ะพี่อย่าไวพี่สาโรจต้องไวกว่านี้ต้องไวกว่านี้ค่ะพี่
มาเร็วเร็ว โอ้ย ลูกบอลแตกแล้วไม่เจอ เจอแล้วหนึ่ง หนึ่งอยู่หนึ่งอยู่ ไวกว่านี้ครับ 2
เร็วเร็วสามแล้วพี่
3แล้วเฮ้ยเฮ้ย
เล็กก่อนอย่าปามันเข้าที่เดิมมันเข้าที่เดิมเร็วเร็วพี่สาโรจเร็ว
โอ้ย 3 3อยู่ 4 4
พี่สาโรจสี่แล้วพี่สาโรจสี่แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็วเร็ว
3 1
พี่สาโรจ
หมดเวลา
โอ้
โหยเกือบโหยได้ไปแค่4นะครับนั่นแปลว่าผู้ชนะครับคุณสัมพั
เย้ได้รับเงินไปปลดหนี้
นธ์
5,000 บาทพี่สัมพั
ครับ ยินดีด้วยครับ
นธ์ และ 2,000 บาทสำหรับผู้แพ้ค่ะพี่สาโรจรับเงินไปปลดหนี้เลย
แล้วเราก็ยังมี gift set จาก M150 ให้ด้วยทั้งคู่เลยนะครับเอาเชิญเลย นี่ครับ ขอแสดงความยินดีกับทั้งสองท่านด้วยนะครับที่ได้รับรางวัลพิเศษครับเป็นเงินรางวัลไปปลดหนี้นะครับ
และวันพรุ่งนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีคนต่อไปนะคะเราจะยกทัพมาแบบนี้ทุกวันค่ะเวลา 6 โมงเย็นค่ะ
เอาละครับเราจะช่วยคนไทยปลดหนี้ครับกับแคมเปญปลดหนี้ทุกวัน หมื่น แสน ล้าน สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ ยินดีด้วยนะคร
ปลดั
บ
หนี้ทุกวัน หมื่นแสนล้านบาท M100